ซูโก้ยเมนูป้าหลานกินเที่ยวมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพากซีฟู้ดกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะลวกหอยก่อนนะคะ แล้วก็ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป กับใบมะกรูดนะคะ ดับกลิ่นคาว น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลาหมึกกับกุ้งลงนะคะ ลวกพอสุกนะคะ จะได้ไม่แข็งแล้วก็จะได้ไม่เหนียว จากนั้นเราก็จะตามด้วยหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ หอยก็ลวกจนสุกนะคะ แต่ก็ไม่สุกมาก ค่ะ เราก็ลวกหอยแมงภู่กับกุ้งกับปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องกันนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับป้าหลานกินเที่ยวแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าครัวนะคะ จะโชว์เมนูดีๆให้กับเพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆอยากทำตามเรานะคะ วันนี้ก็เมนูของเราพล่าซีฟู้ดนะคะ วัตถุดิบก็จะมี นะคะ หอยแมงภู่นะคะ กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ส่วนผสมนะคะ เครื่องพล่านะคะ ก็จะมีตะไคร้ซอยนะคะ มะนาว แล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะมีหอมแขก หอมแดง กระเทียมหั่น กีบหนึ่งนะคะ เราชอบทานนิดนึงก็ใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ ตัวนี้ก็คือ พริกเผานะคะ อันนี้ก็ น้ำยำค่ะ น้ำยำก็คือน้ำตาลปี๊บเคี่ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้1ช้อนโต๊ะนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปก่อนนะคะ ชอบทานเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะใส่เยอะทานน้อยก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะกลัวเผ็ด อันนี้ก็กะมาแล้วนะคะ แต่ก็ตามด้วย น้ำยำนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะอันนี้1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาแต่ว่าเราจะใส่ไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ก็คลุกนะคะ คลุกแล้วก็บี้ให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ขยับมานิดนึงนะคะจะได้เห็น ทีมงานไม่มีใครอยู่เลยค่ะวันนี้อยู่คนเดียว ต้องพึ่งตัวเองนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะ เราจะใส่มะนาวนะคะ อุ้ย แหม มือลื่นใช่ 1 2 3 4ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ หอมที่หั่นไว้นะคะ แล้วก็ตะไคร้ ทานเยอะๆนะคะ เราชอบทานแล้วก็ใส่เยอะนิดนึง หอมจังเลยค่ะ หอมน้ำปลา กับพริกเผา ตอนนี้ค่ะ จากนั้น เราก็จะใส่เครื่องที่เตรียมไว้นะคะ กุ้งกับปลาหมึกลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยหอย แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เบียร์สักแก้วก็คงจะดีนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ โรย คลุกนิดนึง จริงๆใช้ ใบสะระแหน่ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้หน้าร้อนใบสะระแหน่หายากมาก เมื่อเช้าไปหาที่ตลาดไม่ได้เลย ก็เลยใช้เป็นผักชีใบเลื่อยเอา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานนะคะ ค่ะ พล่าซีฟู้ดของป้าหลานกินเที่ยวก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่พริกขี้หนูด้วยก็ได้นะคะ อร่อย เป็นกับแก้ม ยอดเยี่ยมของพ่อบ้านเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่ากระดิ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าป้าหลานกินเที่ยวนะคะ ไปรีวิวที่ไหนหรือว่าทำเมนูอะไรนะคะ เราก็จะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ